สิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ก็คือเราต้องกลับมาทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเราให้มากๆ การที่ลูกมีอารมณ์อะไรบางอย่างเนาะทุกคนค่ะนะคะ ก็เป็นเจ้าของเพจ The Better You ค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่พายอยากจะมาแชร์กับทุกคนก็คือเรื่องของพัฒนาการของลูกค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหรือหลายคนทราบแล้วนะคะว่าแพรเองก็มีลูกนะคะ ก็เลี้ยงเองคนเดียวนะคะ ตั้งแต่แบบเกิดจนถึงตอนนี้เขาอายุ5ขวบแล้ว ซึ่งแพรคิดว่าทฤษฎีเนี้ยก็ เป็นทฤษฎีที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจพัฒนาการของลูกเราเนี่ยได้อย่างดีมากนะคะทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่คิดค้นโดย นักจิตวิทยาชื่อว่า Erik Erikson ค่ะ Erikson เนี่ยก็คือเป็นลูกศิษย์ของซิกมันด์ฟรอยด์อีกทีหนึ่งเนาะซึ่งเขาเนี่ยก็สนใจพัฒนาการของคนแต่ละช่วงวัย โดยแบ่ง stage ของพัฒนาการเนี่ยออกเป็น8 stage ซึ่งวันนี้เราจะพูดแค่3จนถึงลูกเรา5ขวบแค่นั้นนะคะ แต่เขาไม่ได้สนใจแค่พัฒนาการสภาพจิตใจของคนคนนั้น หรือว่าการเติบโตหรือเลี้ยงดูโดยพ่อแม่แค่นั้นเนาะ แต่เขายังสนใจการ interact การมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมของคนคนนั้นในแต่ละช่วงวัยด้วย แล้วเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมีผลต่อการฟอร์มบุคลิกภาพต่อการมองโลกของคนคนหนึ่งด้วย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันเลยค่ะ stage แรกที่Erikson เขาพูดถึงเนี่ยก็ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 18 เดือน ช่วงวัยนี้นะคะ เป็นช่วงวัยที่ เด็กเนี่ยต้องการที่จะโฟกัสในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ stage นี้เรียกว่า trust กับ mistrust นะคะ ปกติอะค่ะเด็กก็จะสื่อสารลูกเราเนาะก็จะสื่อสารกับคนเลี้ยง ไม่ใช่เราอย่างเดียว คนเลี้ยงที่เป็น primary caregiver เนาะคนหนึ่ง โดยการร้องไห้เพราะเขายังพูดไม่ได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาต้องการก็คืออาหาร ความรัก แล้วก็ความรู้สึก comfort ความรู้สึกปลอดภัยสบายตัวเนาะ ซึ่งเขาก็จะสื่อสารสิ่งนี้กับคนเลี้ยงตลอดเวลา ตอนที่เขาร้องขึ้นมาหรือว่า เขาต้องการแสดงความต้องการของเขาเนาะ ถ้าสมมุติว่ามีการตอบสนองที่แบบช้าไม่ได้ตอบสนองความต้องการของเขาเนี่ยค่ะ ความที่เขาจะไว้เนื้อเชื่อใจว่าโอ้ฉันออกจากท้องแม่แล้วนี่คือครั้งแรกที่ฉันได้เผชิญกับโลกใบนี้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอุ้ยโลกนี้มันน่ากลัวจังเลย สิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยไม่ได้รับการตอบสนองเลยอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เด็กคนนี้ฟอร์มบุคลิกภาพในช่วงเริ่มต้นเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่า มีความกลัว มีความ confuse ไม่อะไรจะเกิดขึ้นกับเขารู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าคนเลี้ยงเนี่ยตอบสนองความต้องการของเด็กเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีถูกต้องนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรก็ให้ ร้องแล้วก็ให้นมเขาให้เขาได้กินอิ่มแบบเหมือนร้องเพราะว่ารู้สึกแฉะจากการที่แบบฉี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขาดูแลความสะอาดเขาให้เขารู้สึกสบายตัว แล้วก็ให้ความรักกับเขานะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตเป็นเด็กในอีกช่วงวัยนะคะที่มีemotional stable ก็คือมีความมั่นคงทางอารมณ์นั่นเองค่ะเราไปดูใน stage ถัดไป stage ที่2นะคะเราเรียก stage นี้ว่า autonomy แล้วก็ shame and doubt ค่ะใน stage เนี้ยนะก็ตั้งแต่18เดือนจนถึง3ขวบเนาะในช่วงวัยเนี้ยนะคะ autonomy ก็คือเด็กเริ่มที่จะแบบทำอะไรได้แบบมากขึ้นขวบกว่าๆเริ่มจะเดินได้เริ่มจะรู้เรื่องมากขึ้นเนาะเริ่มที่จะแบบบางคนพูดเร็วนะคะก็เริ่มสื่อสารถ้าจะสังเกตว่าเด็กในช่วงวัยเนี้ยอยากที่จะลองทำอะไรด้วยตัวเองเขาอยากที่จะทดสอบความสามารถของตัวเองว่าฉันอยากทำสิ่งนี้ได้ถ้าเราปล่อยให้เด็กนะคะได้ลอง explore โลกเนาะแบบให้ลองได้ทำอะไรเองถ้ามันไม่ได้เป็นอันตรายมากนักเนาะให้เขาได้ลองทำเองให้เขาได้เรียนรู้โลกนะคะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองเนาะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนที่มีความสามารถแต่ในทางตรงข้ามถ้าพ่อแม่มัวแต่แบบอุ้ยไม่ได้นะห้ามทำอันนู้นห้ามทำอันนี้เนาะมันก็จะทำให้เขาชะงักเราก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยจริงๆฉันมีความสามารถไหมฉันไม่ได้รับความไว้วางใจให้ทำเลยอะไรเงี้ยห้ามตลอดเนาะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยด้วยความรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจนะคะพัฒนาการในช่วงวัยถัดไปนะก็คือเป็น stage ที่3ซึ่งเป็น stage ที่ปรินอยู่ในช่วงวัยนี้นะคะก็จะตั้งแต่3ขวบถึง5ขวบช่วงนี้นะคะเราเรียกช่วงว่า initiative แล้วก็ guilt เด็กกลุ่มนี้เริ่มที่จะแบบพูดได้เริ่มที่จะเถียงกับเราได้เริ่มที่จะต้องการแบบเหตุผลในการอธิบายว่าทำไมทำแบบนี้ไม่ได้ทำไมทำแบบนั้นได้เริ่มที่จะไปโรงเรียนใช่ไหมคะก็เริ่มมีสังคมที่เป็นกลุ่มเพื่อนมากขึ้นที่โรงเรียนเริ่มที่จะแบบว่าไปเจอคนเยอะขึ้นจากที่อยู่ในครอบครัวเนาะเริ่มไปเจอคนที่แตกต่างหลากหลายทีนี้ค่ะเขาก็เริ่มพัฒนา social skill ขึ้นมาละเด็กนะคะเวลาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะแบบจับกลุ่มกับเพื่อนเล่นใช่ไหมคะแล้วก็คิดเกมในการเล่นกันแล้วก็ถ้าเขาอ่ะได้ initiate ได้ริเริ่มเกมแล้วได้แบบเป็นคนที่ริเริ่มในการเล่นหรือว่าเสนอไอเดียอะไรให้เขาได้ลองตัดสินใจคิดเองตัดสินใจเองได้อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าฉันเนี่ยแบบสามารถที่จะนอกจากจะควบคุมตัวเองได้อย่าง stage ที่แล้วเนอะว่าฉันสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองทีนี้พอมาถึง stage เนี่ยฉันยังสามารถได้รับการยอมรับจากคนอื่นด้วยเพราะฉันเสนอไอเดียแล้วเพื่อนยอมเล่นในกติกาของฉันหรือว่าเวลาที่ฉันจะทำอะไรฉันมีสิทธิ์ได้ตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขามีความมั่นใจแต่ในทางกลับกันถ้าเขาเนี่ยแบบถูกปฏิเสธตลอดเลยไม่ได้รับแบบมองเห็นเป็นตัวตนไม่ได้รับการเข้ากลุ่มหรือว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ตัดสินใจหรือได้เลือกเองเลยเนาะเขาก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันคงทำไม่ได้หรอกหรือแม้แต่สิ่งที่เขา initiate หรือสิ่งที่เขาเริ่มที่จะทำแล้วอะ มันล้มเหลวมันไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนาะเขาก็จะรู้สึกแย่แล้วก็จะจำเลยว่าเฮ้ยมันแบบฉันล้มเหลวนะฉันไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยมันก็กระทบกับตัวตนความมั่นใจของตัวเองเนาะอีกอันหนึ่งของ initiative เนาะก็คือว่าถ้าเด็กเนี่ยได้ริเริ่มแล้วก็แบบมีคนตามเขานะคะมันก็จะ develop ทักษะของความเป็นผู้นำให้กับเด็กคนนั้นด้วยอะค่ะ อย่างที่บอกนะปินก็ไปโรงเรียนแล้วก็เริ่มที่จะเล่นกับเพื่อนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แพรสังเกตในตัวลูกก็คือถ้าสมมติว่ากติกาหรือกฎของกลุ่มนั้นนะแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ comfortable เขารู้สึกไม่สบายใจที่จะอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้พยายามที่จะแบบเหมือนกับปรับตัวหรือ blend in เข้ากับกลุ่มที่เขารู้สึกว่าไม่โอเคแต่เขาก็จะไปเลือกหากลุ่มใหม่ที่เขารู้สึกโอเคมากขึ้นซึ่งส่วนนี้แพรก็ได้สังเกตแล้วก็ได้พูดคุยกับลูกเนาะมันก็เป็นความภูมิใจเล็กๆอันหนึ่งเนาะเพราะว่าอย่างที่แพรลองคุยกับแม่ๆคนอื่นเนี่ยเขาก็แบบเหมือนกับว่ามีเด็กคนหนึ่งซึ่ง เล่นแล้วเป็นผู้นำกลุ่มมากๆเนอะถ้าสมมุติว่าอยากจะเล่นกับเขาก็จะมีรูแล้วก็ถ้าใครไม่ทำตามกฎเนี่ยก็จะถูกแบบไม่ให้เล่นด้วยแล้วก็ไม่ให้เพื่อนคนอื่นเล่นกับเด็กคนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปรินเองก็ไม่ได้แบบสนใจก็ไปเล่นกับกลุ่มอื่นนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าเธอแบบฉันไม่ได้โอเคกับกฎของกลุ่มนั้นฉันก็ happy ที่จะไปอยู่กับกลุ่มอื่นที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่ในขณะที่เด็กบางคนที่เขารู้สึกว่าโอ้ยเขาอยากจะ belong ในกลุ่มนั้นเขาก็จะพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองหลายๆอย่างเพื่อที่จะเข้ากับกลุ่มนั้นมีอย่างบางเรื่องเช่น ต้องใส่ถุงเท้าสีขาวเท่านั้นเพราะว่าโรงเรียนปรินเนี่ยไม่ได้แบบว่า fix ว่าจะต้องใส่ถุงเท้าสีอะไรเนาะปรินเองชอบใส่ถุงเท้าสีดำเพราะรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าเด็กคนอื่นเช่นแบบบางทีไปฮาร์เบอร์แลนด์ไปแบบเหมือนกับสถานที่ที่เล่นเนี่ยก็จะมีถุงเท้าอันนั้นจากบ้านมาหรือถุงเท้าสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่ไปไม่ได้ไปใส่ถุงเท้าแบบนักเรียนธรรมดาเขาก็มาบอกพ่อแม่ว่าอยากจะเปลี่ยนสีถุงเท้าพอมาทำความเข้าใจอ๋อเพราะว่าอยากที่จะเข้ากลุ่มของเด็กคนนั้นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกเรานะคะจะต้องไปเจอในชีวิตอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือสถานการณ์เล็กๆในที่โรงเรียนในชั้นแบบ year one ก็คืออนุบาล3ประมาณนั้นเนาะแต่ว่าในอนาคตเขาต้องเจอเรื่องแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะการที่เราเนี่ยพูดคุยกับลูกเราแล้วก็ encourage ในความให้เขาชอบในตัวเองแล้วก็เราชอบในเขาชอบความพยายามในเขา ชมในความพยายามหรือว่าในพฤติกรรมอะไรที่ เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้ลูกเราเนี่ยคงพฤติกรรมนั้นไว้เนาะเราเรียกมันว่า reinforcement นะก็คือเด็กก็คือจะชอบการชมอยู่แล้วถ้าเราชมเนี่ยพฤติกรรมนั้นก็มักจะอยู่นะคะถ้าสมมุติว่าลูกเราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ make the right decision เนาะเราถ้าลูกเขา ให้เขาได้ตัดสินใจเอง ถ้าเขาตัดสินใจอะไรที่โอเคที่ถูกก็ชื่นชมแล้วก็encourage ให้เขาตัดสินใจอะไรเองค่ะ มันก็จะเพิ่มความเป็นตัวเองของเขามากขึ้น ทำให้อิทธิพลในสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องเนี่ย มันทำให้เขาสามารถตัดสินใจและเลือกในสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นค่ะ แล้วก็นี่เป็น3 stage เนอะสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกเล็กจนถึง5ขวบนะคะ ที่จะต้องผ่านในทุกๆช่วงนะคะ ซึ่งแพรเองก็ไม่ได้ทำมันได้ perfect นะมันก็จะมี ความอารมณ์ของตัวเอง มีการแบบจัดการชีวิตตัวเองมาก เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเป็นแม่เนาะ แต่แพรก็เชื่อว่าทุกคนจะเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง แล้วเราก็ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกเราให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นพ่อแม่ก็คือ เราต้องกลับมาทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกความคิดของเราให้มากๆ การที่ลูกมีอารมณ์อะไรบางอย่างเนาะ มันเป็นความรู้สึกของลูก แต่ถ้าเรามีความ มีอารมณ์จิตใจที่มั่นคงเนาะ เราก็จะเป็นคนที่เป็นต้นแบบของลูกได้ เนาะ แล้วก็ ช่วยให้เขาเข้าใจแล้วก็ประมวลความรู้สึกของเขาได้ดีมากขึ้นนะคะ เราก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเป็นเติบโตไปเป็นเด็กที่ มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ แพรก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับคนที่เป็นพ่อแม่นะคะ ที่ได้ฟังอยู่นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าอยากให้แพรทำวิดีโอเรื่องไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ เพื่อที่จะ request ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ